หมุนหมุนหมุนอันนี้หมุนได้เลยอันนี้หมุนได้เลยกดไปไป โอเคได้อยู่ไป ระวังอย่า
เพลงดังน้องฟังอยู่หรือเปล่า ฟังเสียงเบาสักนิดตาสาวเอ๋ยคนไร้คู่ขาด
สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราในช่องพี่เขื่อนtgนะครับในเกม Trucker of Europe 3 นั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาขนพ่วงยาวๆนะครับนี่พ่วงเครนนะฮะออกจากเมือง Lech นะครับ ซึ่งทุกคนก็รู้กันอยู่นะครับว่าเมือง Lech เนี่ยโค้งเยอะมากเลยนะครับเรามาดูกันครับว่าเราจะขนผ่านโค้งเยอะได้ไหมนะครับทุกคนดูดิมันยื่นออกมาเห็นไหมล้อมันยื่นออกมาแล้วโค้งอย่างเล็กนะทุกคนผมว่าจะทำได้นะโอเคเดี๋ยวไปเลย ไม่หนักเหมือนรถไฟนะไปเลย บาย ไหวไหว เดี๋ยวลงล้อช่วยไปครับไป ไหวผมว่าไหว ไปเลย เดี๋ยวตีวงตีว่าไปตรงนี้ต้องตีวงตีวงนิดหนึ่งนะ เลี้ยวเลยดีกว่าก่อนเลี้ยวเลยดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปทำระยะด้านหน้าเอานะ โอเคทำระยะตรงนี้เอาโอเคได้แล้วไป ไปเลยครับทุกคนน้ำมันจะหมดนะครับเดี๋ยวถ้ามีสคริปต์ก่อนสคริปต์โค้เอาน้ำมันเนาะ เอ้ย เจ็บคอนะฮะตรงนี้เล่นน้ำสงกรานต์นะครับแหกปากไม่หยุดเลยตอนนี้ก็เสียงแหบอยู่นะครับ เล่นน้ำสงกรานต์หนักเกินเนาะ <laughs> ไปครับทุกคนไป รักษาระยะไว้ครับ ไปครับ เปิดออโต้ไว้เปิดเกียร์ออโต้ไว้นะฮะ ให้เกียร์ออโต้มันทำงานเนาะ ไป เห็นไหมครับยังไหวยังไหวยังได้อยู่ไม่เป็นไรยังได้อยู่ แต่เครื่องดังถึงนี่คนโอดชันมากมันไม่ชัน มันไม่ดูชันนะทุกคน มันแล้วแต่พ่วงอ่ะถ้าพ่วงอันนี้53ตันยังเบาอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นพ่วงรถไฟอะไรอย่างเงี้ยไม่ไหวแหละนะฮะ พ่วงข้างหน้าโค้งแรกครับโค้งแรก โค้งแรกเลยเดี๋ยว ไอ้โค้งนี้น่าตีระยะได้อยู่เพราะไม่มีรถมานะฮะ เดี๋ยวมันติดเสาติดเสาอีกเลี้ยวเลี้ยว ไป เคลียร์ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้โอเคไป เดี๋ยวโค้งหน้าโค้งหนึ่งนะหักเลยโค้งนี้หักหัก หักเลยไป เราจะเพิ่งมาเราจะเพิ่งมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคหักไปต่อไปครับโค้งนี้ โค้งนี้ทำให้ผมเอารถไฟขึ้นได้ไหม ไอ้พวกไอ้โค้งนี้เปล่าที่ว่าทำให้รถไฟตกอ่ะ ระวังระวังอย่าเบียดมากเหมือนกันตรงนี้เบียดมากก็ไม่ได้เนาะ ไปไป เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับเมื่อกี้แวะเติมน้ำมันนิดนึง ไปครับไป เดี๋ยวเลยเลยอันนี้ได้อยู่ได้อยู่ไปไปไป ยังได้อยู่ครับอันนี้ได้อยู่ไป ไหวไหวไหว ระดับพี่เกินtg ระวังรถระวังรถนิดนึงนะระวังรถนิดนึง ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่นะระวังเบียดนะฮะ ไป ยังไหวยังไหวสแกนเนียในตัวแรงอยู่แล้วครับนะแต่ถ้าเอาดับหรือว่าดาว DF มาขนผมว่าน่าจะแรงกว่าเนาะ ไป ให้ auto จัดการให้นะตอนนี้เกียร์ auto เนาะตรงนี้ก็กว้างหน่อยนะคน กว้างหน่อยกว้างหน่อย กว้างหน่อยนิดนึงกว้างนิดนึงนะเดี๋ยวจะเบียดเอา ไปครับขึ้นเลย ไป สวย วันนี้หมอกลงนะครับน่าจะอากาศเย็นนะฮะหมอกลงเนาะ แต่เนินนี้โคตรชันเลยทุกคนนะรถไฟขึ้นไม่ได้เลยเนินนี้เนาะนะครับ ไปครับขึ้นเนินเลย ไปไปไปวันนี้หมอกลงนะครับน่าจะอากาศพิเศษเลยล่ะ <laughs> อ๋อไม่ได้28ต้อง30ใช่ไหม มันจะปรับความเร็วออโต้ได้ตอน30ทุกคนนะผมก็เพิ่งกดเป็นนะเมื่อก่อนคิดว่ามันคือตึงความเร็วเหมือนของ เกม Truck USA นะมันไม่ใช่มันคือเกียร์ออโต้เว้ย เนี่ยตั้งออโต้ได้ตั้งออโต้สัก125นะฮะ เราจะได้ขับยาวๆเลยเนาะแบบไม่ต้องกลัวหน้าพะวงหลังอะไรอีกเนาะ ความเร็วมันจะขึ้นได้เองอัตโนมัตินะฮะ ไปครับระวังได้อยู่นะได้อยู่ระวังระวังขึ้นหนึ่ง ไป ตึงเอาไว้ตึงเอาไว้โอเคขึ้นไป เลิศ หลังจากนี้ก็ไม่น่ามีโค้งเยอะนะครับเพราะมันเยอะแค่ช่วงนี้แหละกับช่วงตอนขึ้นเขาเนาะ ยังไหวอยู่โอเคไม่เป็นไร ไป ว้าวสุดยอดแล้วหมอกหนาจัดอะทุกคนดูดิ แล้วผมยังมองทางในจอแบบยังแบบต้องวัดดวงอะตอนนี้แต่ต้องใช้ความชำนาญเนาะ ชำนาญนิดหนึ่ง ระวังระวังระวัง เก็บเพิ่มรถสวนอะไรนะครับตูต้องระวังด้วยมันหมอกหนานะ เดี๋ยวลงในรถดีกว่า แล้วหนามากทุกคนดูดิ เหมือนตอนแรกๆที่ผมมาครั้งแรกก็หมอกหนาหนาอย่างนะตอนปี66อ่ะ66มากับ RT Legend 1995โคตรหนาเลยหมอก นะครับ ตอนมาครั้งแรกก็หลงอยู่เหมือนกันแหละเพราะว่าเมืองนี้มันก็แบบ <laughs> ทางก็คดเคี้ยวเหลือเกิน นะครับ ไม่ได้แล้วอย่าไปต่อนี้เลย โอเคจะถึงกระเช้าลอยฟ้าทุกคน ไปครับโอ้แล้ว10 ล้อมาทุกคน6 ล้อมา10 ล้อมา6 ล้อมา ไปไปไปขวาขวาความเร็วรถนะครับน่าจะชันเนาะ ความเร็วเริ่มลดแล้วเดี๋ยวเกียร์ออโต้ยังทำงานอยู่นะครับไม่เป็นไร รถเราจะมีความเร่งอยู่ตลอดนะฮะตอนนี้ ตึงวันที่30นะฮะตอนนี้ยังไหว31แล้วยังไหวยังไหวอันนี้ขึ้นเนินนะฮะขึ้นเนิน ไหวไหม เฮ้ยเขาเลยรถแล้วเขาเลยรถแล้ว ไหวไหวไหวยังไหวยังไหวทุกคนยังไหวไม่กลัวยังไหว อยากให้ขึ้นกระเช้าได้จังอะอยากขึ้นกระเช้ามั่งอะ อย่าให้มันกระแทกข้างทางก็พอไม่งั้นมันจะหยุดเลยทุกคน มันต้องมีแรงส่งจากหลายๆรอบนะฮะหลายๆโค้งเนาะมันต้องมีแรงส่งนะครับถ้าไม่มีแรงส่งจากโค้งหนึ่งถึงโค้งหนึ่งเนี่ยขึ้นยากแน่นอนนะฮะก็ดูข้างหน้าทุกคนชันอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมชันอยู่แล้วข้างหน้าเห็นไหมขึ้นเนินอีกแล้ว เราก็ต้องเร่งทำความเร็วจากข้างล่างก่อนนะฮะมันจะได้ขึ้นสบายเนาะ ขวาขวาโค้งโค้งโค้ง เลี้ยวครับเลี้ยว ไปโอเคได้อยู่ไป ไอ้พวกที่ขนยากน่าจะเป็นพวกรถไฟเนาะนะครับเพราะว่ามันหนัก มันก็ต้องใช้วิธีลัดเหมือนของผมอะนะ ถึงจะขนได้เนาะโอ้ยไปหมุนหมุนหมุนอันนี้หมุนได้เลยอันนี้หมุนได้เลยขนไปไป โอเคได้อยู่ไป ระวังอย่าให้มันตกทางนะครับไม่งั้นจะนี่ไง นี่ไง ติดทุกคนติดติดติด ติดเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะติด นี่โกง ไปครับ เดี๋ยว ไป นะครับหมุนได้แล้วไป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  เมื่อกี้มันติดอยู่นะครับเดี๋ยวออกมาแล้วโอเคไปต่อ ไป เฮ้ยติดอีกแล้ว อ๋อติด barrier ทุกคนติด barrier แป๊บเดียว สิบล้อไปก่อนสิบล้อไปก่อนเดี๋ยวเอารถออกก่อนเอารถออกก่อนทุกคน Traffic off นี่เอารถออกแล้วก็ไป โอเคไปเลยไปเลยเอารถออกแล้วก็ไปเนาะ ระวังระวังระวัง barrier ด้วย barrier พวกนี้มันร้าย ไป ไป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 เราต้องรอดจากเมืองนี้ได้ทุกคนไป เลี้ยวไปเลยนี่เลี้ยวไปเลย ไปครับไปครับปรับสัก125ไปเลย ไปทุกคนไหวไหว ใกล้ถึงครึ่งทางทุกคนใกล้ถึงครึ่งทางแล้วไป เมืองนิดเดียวทุกคนนิดเดียวนิดเดียวโค้งนี้แล้วไป หักขวาไปเลย ไปครับทุกคนยังไหวยังไหว นี่ดีนะเอาสแกเนียมาวันนี้นะครับเครื่อง V8770 นะครับตัวแรงเลย นะครับไป วู้ยรถหน้าฝุ่นเยอะเลยแล้วขับอย่างนี้เนาะ หมอกเริ่มจางๆกันนะผมว่า นะฮะเริ่มมองเห็นท้องฟ้าบ้างแล้วเนาะ แต่ยังมองไม่เห็นเลยว่าจะขับออกได้ตอนไหนเนี่ย <laughs> เอ้ยเร็ว เร็ว เร็วตอนนี้กำลังน่าขึ้นเนินนะครับก็เลยช้าหนึ่งเนาะ ตรงเลยกันนี้ขึ้นเนินนะขึ้นเนินขึ้นเนิน ไป เลี้ยวซ้ายมันเลี้ยวซ้าย มันผ่านทะเลสาบยังอ้อใกล้ทะเลสาบแล้วทุกคน ระวังระวังเร็วเร็วความเร็วความเร็ว อึ๊บอึ๊บขึ้นเนินอึ๊บ อึ๊บ ไปไปไป ไหวไหวสแกเนียไหวไป ไปยังไหวยังไหวเออ ไปทุกคนหมอกจางแล้วก็หมอกจางแล้วหมอกจางแล้ว สภาพอากาศดีนะครับทุกคน ไปครับ ไป อย่าวังเดี๋ยวระวังมันจะดิฟเอานะครับ แนะนำอย่าให้ขับเร็วมากมันไม่ดิฟหรอก45ดิฟหน้ามันดิฟอีกแปลกนะ แต่ถ้ารถไฟนะความเร็วเท่าไหร่ผมก็ดิฟได้รถไฟ120ตันอ่ะ ขับเร็วเท่าไหร่เร็วแค่30 กิโลเมตรอ่ะดิฟเลยไม่รู้ดิฟยังไงงงมากเลย นะครับ โอเคขึ้นเนินต่อไปอันนี้ก็ขึ้นเนินนะทุกคน ไป ยังไหวยังไหวคนยังไหว ช้าๆได้พาเล่มงามครับช้าๆได้พาเล่มงาม ช้าๆได้พาเล่มงามทุกคน เดี๋ยวเหยียบเกียร์หนึ่งไว้เลยตอนนี้ อึ๊บอึ๊บ ยังไหวยังไหวทุกคนยังไหวไปได้ไปได้ ไปได้ไปได้ไปได้ ถึงจะช้าหน่อยเดี๋ยวก็ไปได้ครับตอนนี้ไปได้ เอาขึ้นเนินขึ้นเนินอีกทีขึ้นเนินไปอึ๊บ อึ๊บโอเครอดแล้วไปครับทุกคน เดี๋ยวผ่านอุโมงค์กันไปก็จะออกจากเมือง Lech ได้เลยนะครับนะฮะ ไปอึ๊บ ยังไหวยังไหวโอเคไปได้เลย นี่มันปั้นจันหรือเครนวะนี่เครนอันนี้เครนนะ ไปเลยครับ ไป อันนี้น่าจะเป็นอุโมงค์ธรรมชาติเนาะ อย่าชนรถอีก ไปเลย เอ้ยถึงทางออกแล้วเย้ ไปเลยครับไปเลยครับ สงกรานต์เนาะไปสาดน้ำมาสนุกมากที่นครนะ ครับแต่อุโมงค์น้ำอาจจะดูแปลกๆมาหน่อยนะ <laughs> เหมือนที่เห็นในเฟซอะนะแต่ก็สนุกนะฮะ ก็เรียกว่าธรรมดาที่แสนพิเศษเนาะ ไปสิพิเศษไหมล่ะ ครับไปต่อกันเลยครับเราจะออกแล้วครับผมเย่ ถึงทางออกแล้วเย่ เดี๋ยวแล้วเราขับไปจอดข้างหน้ากันก่อนนะฮะ ถึงทางออกสักที ตรงนี้ก็ต้องระวังกันนะตรงนี้ก็ชันนะ เดี๋ยวไปจุดที่จอดได้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปจอดข้างๆนี้แล้วกันนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเข้าข้างทางเลยแล้วกัน โอ้ยครับทุกคนนะครับตอนนี้นะครับเราก็ขนเครนของเรานะครับออกจากเมือง Lech ได้แล้วนะครับนี่ทุลักทุเลพอสมควรเลยนะครับนะใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ subscribe พี่เขื่อนด้วยนะครับใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ครับพี่เขื่อนก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเราได้กำลังวู้